ครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งรถคีบเบลนะครับเบล ผู้ใดสนใจรถคีบไว้ใส่งานนะครับใส่งานปกติครับตัวนี้ เครื่อง4สูบครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับเด้อ นี่จับหมุนได้ครับมองเลย เครื่องดีครับ เครื่อง4สูบครับมันสิมีรุ่น3สูบกับ4สูบตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบเด้อ จักแรงนี่บ่หัว <laughs> ใส่งานปกติครับ นี่ เบลตัวแรกในตำนานครับเบิ้งตัวเดินเบิ้งสภาพข้างนอกก่อนครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยเด้ครับนี่ สภาพเดิมๆครับตัวเดิน ยังแจ๋วครับ นี่เครื่องเดิม เครื่องด้อยครับบ่มีหม้อน้ำเด้อครับเด้อนี่ ยังแห้งๆอยู่เลย ถือว่าโอเคเลยครับ ยางดี รถบ่มีหม้อน้ำครับรถบ่มีหม้อน้ำ เครื่องด้อย4สูบครับ บ่ต้องย่านหม้อน้ำแห้งเพราะว่าบ่มีหม้อน้ำ4สูบครับ สภาพถือว่าโอเคเลยครับใส่งานปกติเด้อ ดีเนาะบ่มีหม้อน้ำเนาะ <laughs> บ่ต้องย่านน้ำแห้ง ดีครับผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เด้อเดี๋ยวลงราคาไว้ใต้คลิปเบิ่งโตเดินครับ โอเคโอเค <laughs> โอเคมารีวิวดิ มาบอกได้ไหม ดีดีดี โตเดินยังโอเคเลยครับนี่เดินยังแข็งดีอยู่ สิมี นี่ ก็โอเคซื้อว่าสภาพใช้ได้เลยเนาะ
แม่น
โอ้ยโอ้มีแนวไอ้มีแนวหอยมันซ้ำ
แล้วแล้วนี่อ้อย มัน
นี่มันต้องดัดแปลงจังซี่เนาะ
แม่น
แนวยกมัน
ยกมันไว้ดิ
นี่เด้อครับสภาพใช้งานปกติเด้อครับ นี่เพิ่น เอามายกมันเลยครับนี่ ยกมันกำลังแล้วนี่ยกค่าปลามันเลยนี่ ยกมันแล้วก็สิ ล้างจอดตัว กู้มันแล้วแล้ว อ้อยก็แล้วแล้ว ต่อไปก็
ล้างไว้ให้
ล้างไว้ให้ โตเดินก็แห้งดีครับนี่ โตเดินใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่ครับ
มันเป็นตัวเดิน 200 พุ้นบ่
แม่น เร็วนำ เอาบ่อยู่พุ้นแล้ว
เนาะ
มีใส่ดากระบะตัวหนึ่ง
<laughs> สามล้อนี่จับหมุนกับหม่องใดเด้เนาะ
จับหมุนครับ คีบไว้ คีบไว้คราวเดียวเต็ม คันรถ 10 ล้อ
มันเป็นต้นโตสี่สูบนำเด้ครับตัวนี้
สี่สูบใหญ่
เออ สี่สูบ มันสิมีรุ่นสามสูบเนาะ รุ่นหนึ่ง
แม่นครับ สามสูบ
แต่ว่ามันแรงจากแรงนี่ที่เฮาบ่ฮู้เนาะ นี่บ่ เขาเขียนว่า 125 นี่บ่แรงมัน
เป็นยี่ห้อทางอันนี้เขามาแล้ววะ ทางพวกมาจากทางเขา
เนาะ เขาเขียนว่า 125 อีหยังนี่ เนาะ
เฮาก็ซื้อมาใส่ เฮาก็บ่เคยฮู้จักเทื่อ เฮาก็
เนาะ บ่ฮู้ว่ามันมีจักแรงเนาะ
แค่รักษา เบิ่งแต่น้ำมันเครื่องแหกขาด
เออ เบิ่งสิ เห็นบ่
ครับ หม้อน้ำก็บ่มี คอนโทรลนี่ยังแห้งกิ๊ก บ่มีเยิ้มครับ
คอนโทรลก็แห้งครับ นี่ อันนี้ตัวยก
แม่นครับ ตัวยก ทางผุ่นกำอ่าหงาย
อ๋อ เดินหน้าถอยหลังตินี่
เดินหน้าถอยหลังครับ อยู่แป้นเหยียบเฮา
โอ้ อยู่แป้นเหยียบ
บ่มีพวงมาลัยง่าย
บ่มีพวงมาลัย
เคลื่อนคือแมคโครเฮา
เออ สภาพพร้อมใช้งานเลยเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้รถคีบเบล รุ่นยอดนิยมเลยนี่ สี่สูบนี่ แต่ว่าจักแรงบ่ฮู้เนาะ แม่น 125 แรงคือเขาติดมาบ่ฮึ
ครับ นี่ละ รุ่นนี้ละ
แต่ว่าสี่สูบมันสิฮอด 125 แรงอยู่บ่ฮึ น่าสิฮอดอยู่เด้เนาะ นี่เลยครับ
เดิมเลย เดิม
เดิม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  รถใช้งานปกติครับ ผู้ใดเอาไป เครื่องบ่หลวมตัวเนาะ
บ่ครับ
เครื่องดี
ไปเลยครับ
บ่มีหลวม
สตาร์ทเลยฟัง
เออ
เงียบกิ๊กอยู่
แจ๋วครับ แจ๋วแจ๋ว ผู้ใดหาไว้ใส่เด้อ เดี๋ยวราคาสิแจ้งใต้คลิปเด้อครับผม ผู้ใดสนใจกริ๊งกรางเข้ามาได้ครับ รถเบล ตัวแรงในตำนานใช้งานดีครับ สามล้อ นี่เขาเอิ้นว่า รถสามล้อเบลครับ ผู้ใดอยากได้รถบ้าน รถมือสอง หรือว่าผู้ใดมีรถจอดอยู่บ้านเด้อครับ รถไถ รถหกล้อ 10 ล้อ อยากซื้ออยากขายครับ ติดต่อฝากซื้อฝากขายได้เด้อครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ